สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจ RuneStone นะคะ วันนี้ topic ของเรา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์..อยากบอกอะไรคุณ
พบกับ CJ และพี่เอิญคนเดิมนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เรามีกองไพ่ให้เลือก2กองเนาะ เดี๋ยวให้ พี่เอิญแนะนำกองไพ่กันก่อน กองที่1นะคะ
กองไพ่กองที่ 1ทางนี้ อันนี้เป็นองค์พระพิฆเนศนะคะ เป็นองค์ นั่งอยู่บนพระสังนะคะ สีทองนะคะ สวยงามมากนะคะ คือองค์นี้นะ
แล้วก็
ใกล้ๆ
ขนาดเมื่อวางอยู่ บนนิ้วมือ
ประมาณนี้
ก็จะประมาณนี้นะคะ ใหญ่กว่าเหรียญประมาณเหรียญ10 ใหญ่กว่าเหรียญ10
นิดนึง
ใหญ่กว่าเหรียญ10 แต่น้ำหนักค่อนข้างเบาไม่ได้หนักเลย
ใช่ค่ะด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
นะคะ ฮะ
โอเค นี่คือกล่องที่ 1 นะ
อันนี้คือกองที่1นะคะ ส่วนกองที่2นะคะก็จะเป็น
อันนี้นะคะ เป็นเหรียญพระราหูนะคะ หลังยันดวง 12 นะคะ กษัตริย์อธิษฐานจิตปลุกเสกโดย หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ จะเป็นองค์สีนี้
ใช่ค่ะ
ขนาดกำลังเล็กๆนะคะ
เล็กๆประมาณนี้
ประมาณเหรียญ บาทได้
ใช่
ใช่ค่ะ
น้ำหนักเบาเหมือนกันนะคะ แล้วจะบอกว่าเป็นของแท้
จากทางวัด 100% นะ
จากทางวัด 100% นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะ ตั้งมั่นในสมาธิทำจิตนิ่งๆสบายๆ ดูซิว่าเราชอบเครื่องรางองค์ใดนะคะ กองไพ่กองที่1ก็จะเป็นพระพิฆเนศนะคะ
โอ้ ใช่
กองไพ่กองที่2ก็จะเป็น
พระราหู
พระราหูนะคะ ดูซิว่าเราชอบเครื่องรางองค์ใด กองไพ่กองนั้นก็จะเป็นของคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่1นะคะ เครื่องรางที่คุณเลือกก็คือ
องค์พระพิฆเนศนะคะ นั่งอยู่บนพระสังนะ
สีทอง
สีทองนะคะ
นะคะทองทั้งองค์นะคะ
ใช่ค่ะ ด้านหลังก็จะมี อักขระยันต์เรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นของแท้จากทางวัด 100% ค่ะ
100% ค่ะ ใช่
พระพิฆเนศเนี่ยนะ ก็จะเชื่อกันว่าท่านจะ ให้พรในเรื่องของความเจริญรุ่งเรือง เวลาที่เรามีปัญหาเนี่ย
ใช่
บางคนอาจจะไม่ทราบเนาะ มีปัญหา แบบ เช่นว่าเราไม่สบายใจ หรือว่าเรามีปัญหาที่เราแก้ไม่ได้ เราอาจจะพูดคุยกับท่านก็ได้นะคะ
จริง
พูดคุยกับท่านแล้วเราก็ลงมือทำ
ใช
นะคะ
่
แล้วหลังจากนั้นก็ให้เป็นหน้าที่ของ ท่านไป นะ ทำใจสบายๆ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับนะ เครียดได้แต่ว่าต้องแบบว่าเขาเรียกว่ามีสติอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะ
บอกองค์ท่านไปแล้วแล้วเราก็ลงมือทำอย่างเงี้ย
อืมน้ำหนักเบานะคะ
นะ น้ำหนักเบาค่ะ โอเค เดี๋ยวนะคะขออนุญาตวางตรงนี้นะคะวางตรงนี้นะสวยงามมากอะองค์นี้
อ่าโอเค ใช่ค่ะ
สวยงามมากเดี๋ยวขออนุญาตวางไว้บ
อืม
น ซองนะคะเพราะว่ากลัวเป็นรอยมากนะคะเราจะค่อนข้างทนุถนอมทุกองค์เลยนะคะ
ซอง ใช่ค่ะ
ขออัญเชิญบารมีของครูบาอาจารย์นะคะขององค์พระพิฆเนศนะคะขอให้แพร่ออกมาแม่นยำราวกับตาเห็นค่ะ
อืมอืมอืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณนะคะเดี๋ยว CJ หยิบไพ่ออกมาให้คุณทั้งหมด10ใบนะคะ ทำจิตนิ่งๆสบายๆนะคะนึกถึงครูบาอาจารย์ของเรานึกถึงองค์พระพิฆเนศนะคะ ว่าอยากบอกอะไรคุณนะคะ10ใบนะ10ใบออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยนะคะใบที่1คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่สี่ถ้วยสี่ถ้วยมันบ่งบอกถึงคำว่า
อืม
เบื่อหน่าย นะคะมีปัญหาที่แก้ไม่ตกหรือว่าช่วงนี้ชีวิตมันค่อนข้างรู้สึกหดหู่รู้สึกแบบ
อืม อืม
มันไม่มีชีวิตชีวาแล้วก็มีความแบบรู้สึกว่าเอ้ยทำไมนะเมื่อไหร่ดวงเราจะดีสักทีเมื่อไหร่เราถึงจะออกจากสถานการณ์ที่แย่ๆอย่างนี้สักทีนะคะนี่มัน อาจจะเป็นแบบว่า คุณก็ได้หรือว่าไม่ใช่ก็ได้นะคะเพราะว่าเป็นพลังงานโดยรวมเนาะเราก็จับเฉพาะจุดที่รู้สึกว่ามันใช่เรานะคะ
อืม
สถานการณ์ช่วงนี้เซ็งๆเบื่อๆนิ่งๆเรื่องการเงินการงานอาจจะนิ่งสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
โอเค หรือบางคนกำลังรอการเปลี่ยนผันของชีวิตนะคะซึ่งบังเกิดขึ้นแล้วนะคะการเปลี่ยนผันของชีวิตของคุณเนี่ยได้รับความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากคนที่คอยดูแลคุณอยู่นะคะท่านจะเข้ามาคอยคุ้มครองดูแลเราปกปักรักษาเราเพียงแต่ว่าบางครั้งบางคราวอ่ะมันก็ต้องรอจังหวะและเวลาเนาะนะคะ
ใช่
บางคนก็กำลังรอ การช่วยเหลือ จากผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะโอเคสถานการณ์ตรงจุดนี้ของคุณเนี่ยคุณจะได้รับความช่วยเหลือสามารถการันตีได้จากหน้าไพ่ตรงนี้เลยนะส่วนใบที่3นะคะคุณได้ไพ่1ดาบไพ่1ดาบเนี่ยแสดงถึงความเด็ดเดี่ยวคุณจะต้องมีความเด็ดเดี่ยวคุณจะต้อง ออกจากความรู้สึกแบบเบื่อหน่ายความรู้สึกท้อแท้ลุกขึ้นมา และเปลี่ยนผันพลิกแพลงทัศนคติ mindset ว่าเราจะต้อง เจริญรุ่งเรืองเราจะต้องเข้มแข็งเราจะต้องผ่านไปให้ได้มันทุกอย่างมันจะต้องดีอะไรประมาณนั้นนะคะส่วนใบต่อมานะคะคุณได้ไพ่10ดาบ10ดาบเนี่ยปัญหา มันสั่งสมอยู่แล้วนะคะบางทีอาจจะมาจาก สิ่งแวดล้อมรอบตัวคนในบ้านคนข้างกายนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่ขอให้คุณอย่ายอมแพ้นะคะขอให้คุณสู้ไว้เพราะว่าครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณน่ะคอยดูแลคุณอยู่คือท่านเหมือนกับว่า ดึงรั้งไว้ไม่ให้มันแย่ไปกว่านี้อะไรประมาณนั้นน่ะนะ แต่สำคัญเลยนะที่สิ่งที่ CJ อยากจะบอกคุณนะก็คือทุกอย่างมาอยู่ที่การกระทำของเรา นะคะ แล้วก็ใบต่อมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณเพิ่มนะคะ
ใบที่ 5
สองไม้เท้า ทุกสิ่งและทุกอย่างรอคอยคุณอยู่ในอนาคต นะคะความรุ่งเรืองหรืออะไรที่คุณรอคอยอยู่ กำลังจะมาแล้วนะกำลังจะมาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตวางตรงกลางนิดนึงนะ ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย กำลังจะเป็นจริง มีบางสิ่งบางอย่างมีสัญญาณบางอย่างที่บ่งบอกว่า ความโชคดีจะบังเกิดขึ้นกับคุณ
อืม
นะคะจะได้รับการสนับสนุนการยอมรับ นะแนวทางการแก้ไขต่างๆอะไรเงี้ย
อืม
โอเค เหลืออีก5ใบนะคะมาดูกันว่า สารจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรคุณเพิ่มนะคะ3ถ้วย
อืม
นี่ไง3ถ้วย การเฉลิมฉลองความสุขความสำเร็จที่รอคุณอยู่ภายภาคหน้า จะเกิดขึ้นใน ชีวิตของคุณ นะคะ แล้วก็3เหรียญ เจริญรุ่งเรืองมากการเงินการทองเงินทองไหลมาเทมามีลูกค้าตลอดอย่างเงี้ย ผลงาน โดดเด่น ได้รับการยอมรับนะแต่เด่นมาก โดยเฉพาะในเรื่องของเงินเงินเข้ามา เงินเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนมาช่วยเราอะนะ แสงทอง รอยยิ้มทุกอย่าง มาหมดอะแต่ขอให้คุณก้าวผ่านไปให้ได้ ก้าวข้ามไปให้ได้ด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง ไม่มีใครหรอกที่ไม่เคยเจอปัญหาถูกไหมพี่เอิญ
อืมใช่
นะคะแล้วอะไรบ้างปัญหามันไม่มีทางอยู่แค่ตรงนี้เดี๋ยววันหนึ่งมันก็พัดผ่านไป
อืม
นะคะ ใบต่อมาเด็กถือไม้เท้าการเรียนรู้อย่าหยุดนิ่งสำคัญอย่าหยุดนิ่งจงเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ คิงถ้วย ยืนยันคำว่า คุ้มครอง
อืม
ยืนยันคำว่า รอดพ้นยืนยันคำว่า สนับสนุนค่ะ นะ
อืม
ใบสุดท้ายหนึ่งเหรียญ
เหรียญ
ดีงาม เห็นไหม สารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะบอกคุณว่าสุดท้ายท้ายสุดคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตคุณจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่คุณคุณกำลังลำบากเรื่องการเงินการทองจะมีคนช่วยเหลือหยิบยื่นมาให้กับคุณ
อืม
หากว่าตอนนี้คุณรู้สึกคุณแย่คุณรู้สึกว่าคุณโดนทำร้ายคุณก็จะรอดพ้น จะมีอะไรบางอย่างมาช่วยปัดเป่าเอาความทุกข์นี้ออกไปจากจิตใจของคุณออกไปจากชีวิตของคุณ
อืม อืม
เรื่องดีๆเกิดขึ้นได้พบคนดีๆได้พบคนที่รักเรา ได้พบคนที่เขายินดีที่จะมาอยู่ทีมเราเป็น
อืม
ช่วยเหลือเรา นะคะ อ่ะ จบลงด้วยไพ่ที่ดีมาก
ใช่ค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกกองไพ่กองที่1นะคะ
ค่ะก็จบแล้วนะคะก็ฝากเพื่อนๆนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม Channel RuneStone นะคะฝากกดแชร์เป็นธรรมทานนะคะแล้วถ้าใครสนใจอยากบูชาเครื่องรางบูชาหินสามารถทัก Inbox Page Facebook RuneStone ได้เลยนะคะมีแปะลิงก์เพจไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอเตือนในเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะคะระวังนะตั้งแต่แบบต้นคอเป็นต้นไปนะคะการปวดเมื่อยหลังเจ็บหลังกระดูก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะ อะไรนะ ออฟฟิศซินโดรมเจ็บสะบักอะไรอย่างเงี้ยปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกต่างๆรวมทั้งเรื่องของอารมณ์
อ่าใช่ใช่ อืม อืม
depress ซึมเศร้า นะคะ อารมณ์ที่แปรปรวน
อืม
พักผ่อนให้เยอะๆออกกำลังกายออกไปสันทนาการเจอผู้คน
อืม
หางานอดิเรกทำอย่าหมกมุ่นกับปัญหา พยายามหาอะไรที่นอกเหนือกว่านั้นทำเพื่อให้จิตใจมันเบิกบานเพื่อการพักผ่อนแล้วทุกสิ่งและทุกอย่างนะคะในชีวิตของคุณมันจะค่อยๆดีขึ้นตามพลังงานที่คุณกำหนดนั่นแหละ
อืม
CJ และเพื่อนก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่2นะคะเครื่องรางก็คือ
เหรียญพระราหูนะคะ หลังยันดวง 12 นักกษัตริย์อันนี้งานเก่าปี 2538 นะคะ
2538
อธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะอันนี้งานเก่ามากๆนะคะอันนี้ของแท้จากทางวัด
หลวงพ่อเกษม 100%
100% นะคะประมาณเหรียญบาทได้นะ
เล็กๆน่ารักแต่พุทธคุณสูงมากนะคะปลุกเสกโดยครู
โอเค ใช่ ถูกต้องค่ะ หลวงพ่อเกษม
หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ
ใช่ค่ะ
ขอตั้งบน ซองนี้นะคะ โอเค
อืม ได้
ขออัญเชิญบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์
พระราหู
พระราหูนะคะ ขอให้แพ่ออกมาแม่นยำราวตาเห็นนะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ เดี๋ยว CJ เปิดไพ่คุณทั้งหมด10ใบนะคะ
อืม
ทำใจสบายๆนะ รับชมด้วยความเพลิดเพลินนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่เป็นไรนะ เป็นพลังงานโดยรวมค่ะ
อืม
10ใบออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลย
อืม
ใบที่1นะคะ ใบที่1คุณได้ไพ่อะไร 8ดาบเลย มีเรื่อง ราวที่ทำให้เราเครียด หนี้สิน
อืม
เจ็บไข้ได้ป่วย ตามภาพ นะคะ จิตใจที่อ่อนแรง ให้ต้องคิดมากให้ต้องระแวง ให้ต้องวิตกกังวลนะคะ ปัญหารุมเร้า หาทางออกไม่เจอ ช่วงนี้การเงินอัตคัดนะคะ หรือแม้ก็ต้องแบบ กลัวไปเรื่อย กลัวนู่นกลัวนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้าง เป็นปัญหาแน่นอนแหละนะ ชีวิตต้องสู้ สู้ด้วยตัวเองนะ ทุกอย่างรุมเร้าไปหมดเลย เศรษฐกิจ การเงินการงาน เรื่องของคน เรื่องของ ต้องมีค่าใช้จ่าย เรื่องสุขภาพ มาหมดอะนะคะ
อืม
โอเค ส่วนใบที่2นะคะ ดูซิว่าคุณจะได้ไพ่อะไรนะคะ อันนี้อาจจะเป็น อันนี้อาจจะแบบเหมือนเราก็ได้นะคะ หรืออาจจะไม่เหมือนเราก็ได้ หยิบจับเฉพาะ สิ่งที่มันมีความคล้ายเราอะนะ โอเค ใบที่2นะ1ดาบเนาะ อันนี้ได้ไพ่1ดาบ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาคุณก็สู้ได้
ใช่
คุณรู้ไหมว่าพลังในตัวของคุณมันมากเหลือเกินนะ ชีวิตของคุณผ่านร้อนผ่านหนาวมาตั้งมากมายอะ แต่คุณก็รอดพ้นมาได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะ ด้วยพลังด้วย power บุญบารมีที่คุณสะสมคุณสร้างมาทั้งหมดอะนะคะ จะช่วยเหลือทำให้คุณรอดพ้นวิกฤตต่างๆได้แบบปาฏิหาริย์อะ มันจะมีอะไรที่มันแปลกๆเกิดขึ้นกับคุณเสมอๆเลย อาจจะมีอะไรที่เหมือนว่าเป็นลางสังหรณ์เนาะ
อืม
ได้รับความช่วยเหลือ แบบอธิบายไม่ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยนะคะส่วนใบต่อมาคุณได้ไพ่ Judgment ไพ่ Judgment เนี่ยหมายถึงไพ่ของ คำพิพากษาหรือวิบากกรรมหรือการหลุดพ้นอะไรก็ได้ช่วงนี้เป็นช่วงของการชดใช้วิบากกรรม หากว่าคุณรู้สึกทุกข์ทรมานใจลองแบบสวดมนต์แผ่เมตตาอะไรก็ได้อะที่ทำให้ใจของคุณอะรู้สึกชุ่มฉ่ำขึ้นรู้สึกสบายใจขึ้นเมื่อคุณรู้สึกสบายใจขึ้นอะมันจะเจอทางออกอะนะฮะทุกสิ่งและทุกอย่างมันถูกกำหนดแล้วอะมันเลี่ยงไม่ได้อะเมื่อมันเลี่ยงไม่ได้ดังนั้นทำยังไงได้ก็คือต้องยอมรับมันและก็เริ่มต้นใหม่หาทางอื่นที่มันดีกว่าเดิมอย่าวนอยู่ใน เฉพาะในอะไรเดิมๆอะ คิดว่าอย่างนี้นะคะแล้วอย่าลืมในดูแลในเรื่องของสุขภาพให้มากๆนะ สุขภาพถ้าใครเป็นในเรื่องของสุขภาพอะมันมาจากการกระทำของเราที่มันสะสมมา นานนับแรมปีอย่างเงี้ยแล้วมันวันนี้มันส่งผลอะนะ แล้วก็ใบต่อมาคุณได้ไพ่อะราชินีถ้วยราชินีถ้วยอะก็คือ ความสะอาดก็ได้หรือว่าการ ที่คุณจะได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคนรอบข้างจากคนรู้จัก นะฮะ ได้เหมือนกันนะคะแต่ขอให้คุณแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ขึ้นมา ดูแลตัวเองหน่อยอะประมาณนี้นะ ใบต่อมาใบที่5นะคะใบที่5คุณได้ไพ่9ถ้วย9ถ้วยปรับปรุงไอ้ คุณจะ ซีเจจะมองเห็นในเรื่องของการดูแลเรื่องของการกินนะ การกินความสะอาด
อืม
ความ สว่างอะไรประมาณนี้ นะคะ ให้ระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนิดนึงนะเชื้ออะไรอย่างเงี้ย นะ เชื้อโรคเดี๋ยวนี้มันค่อนข้างเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวขอวางไว้ตรงกลางนิดนึงนะคะ มาเหลืออีก5ใบนะคะ มาลองฟังกันดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณเพิ่มบ้าง
อืม
อยากบอกแนวทางการ เปลี่ยนแปลง ทางรอดหรือกำลังจะมีข่าวดีเกิดขึ้นกับคุณไหม
อืม
สี่เหรียญ เก็บเงินเก็บทอง
ใช่
เตือนในเรื่องของการลงทุนการวางแผนนิดนึงนะ
อืม
ช่วงนี้ถ้าจะต้องลงทุนอะไรขอให้นิ่งไว้ก่อน
ใช่
มันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงจังหวะและเวลาที่ดีนักถ้าหากว่าไปลงทุนก็อาจจะโดนแบบ
อืม
มันไม่ได้กำไรอ่ะ มันไม่ได้กำไรเลยอาจจะแบบว่า
อืม
ทุนจมหรืออะไรก็ตามฉะนั้น สี่เหรียญคือเก็บ save นะ ส่วนบางเคสก็คือสามารถที่จะเก็บเงินเก็บทองได้ให้รัดเข็มขัดเข้าไว้
ใช่ใช่
นะคะ แล้วก็ใบต่อมาก็คือ7เหรียญ7เหรียญ มีเงินเก็บ จากการที่เราลงมือหว่านนู่นนู่นนั่นนี่
อืม
นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งอะ พลังงานที่เห็นอยู่ในนี้เขาบอกว่าให้อยู่กับตัวเอง ให้มีความสุข
อืม
กับตัวเอง นะคะ อยู่กับธรรมชาติฟังเพลงที่ชอบ ทำในสิ่งที่ตัวเองรักอย่างเงี้ยนะเลิกวุ่นวายกับเรื่องภายนอก พวกเกี่ยวกับอะไรที่เป็นข่าวอะไรไม่ดีอะไรเงี้ยอย่าไปยุ่งมันมากนักอะไรเงี้ยนะมันจะยิ่งทำให้จิตของเราอะ ตก
อืม
นะแล้วก็ใบต่อมานะคะคุณได้ไพ่โอ้ Temperance การปรับเปลี่ยนการโยกย้ายมีในเรื่องของการโยกย้าย การเปลี่ยนแปลงการเดินทาง นะคะ เห็นอยู่ในนี้อยู่นะ จะต้องมีเหมือนจะมีเหตุการณ์บางอย่างมาเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตของคุณอะไรประมาณนี้ นะคะ ห้าไม้เท้าเกิดขึ้นมาเข้มแข็งอดทน สู้ยืนหยัด แล้วก็ เด็กดาบนะคะ ไพ่นี้ก็คือไพ่เด็กดาบนะคะ อย่าใจร้อน นะ ไพ่เตือนว่าอย่าใจร้อนทุกสิ่งและทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวมันก็หมดไปตามวิบาก Judgment ขึ้น ก็คือชดใช้
อืม
เมื่อชดใช้จบสิ้นไปแล้ว หรือบางเบาแล้วคุณจะกลับขึ้นมา แข็งแรง ตั้งตัว เก็บเงินเก็บทอง สุขภาพแข็งแรงเนี่ยย้ำในเรื่องของสุขภาพจังเลยอะนะ
อืมจริง
แล้วก็ในเรื่องของการเงินแล้วก็ในเรื่องของปัญหาการงานที่ตอนนี้มันดูแล้ว มันก็เกิดปัญหาจริงๆอะแหละ นะด้วยเศรษฐกิจตอนนี้ด้วยเนาะอะไรเนาะแต่ว่า มัธยัสถ์เข้าไว้มัธยัสถ์อะไรฟุ่มเฟือยอย่าไปจ่าย
อืม
ถ้าต้องลงทุนอะไรตอนนี้ขอให้นิ่งไว้ก่อน
อืม
แม้ว่ามันจะดูว่าเอ้ยมัน เหมือนจะเป็นอะไรที่ดูราบเรียบดูดีดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในบริบทนั้นน่ะในสถานการณ์นั้นซีเจมองเห็นถึง ข่าวร้ายอยู่นะ มันไม่ง่าย มันมีปัญหาเนี่ยมันมีการงัดข้อ ทำอะไรก็ตามขอให้มีสติเข้าไว้และรักตัวเองดูแลตัวเอง อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับความสุข อะไรที่เป็นข่าวสารอะไรไม่ดี พยายามอย่าไปรับ อย่าไปเสพมันเยอะเนี่ยนะคะ ปรับ mindset และเดี๋ยวมันจะค่อยๆค่อยๆแบบดีขึ้นอะถึงแม้ว่าคุณสังเกตอะไรอย่างหนึ่งไหม ถึงแม้ว่ามันจะเจอเรื่องไม่ดี แต่มันก็ยังมีความสุขขึ้นมาอยู่ในนี้นะ ในชีวิตคุณนะ ซึ่งความสุขตรงนี้มันเกิดมาจากอาจจะเป็นการใช้ชีวิตของเราอะ นะคะ การได้รับการดูแลเอาใจใส่จากคนรอบข้างเนี่ย นะ แล้ว ส่วนการ พยายามอย่าไปมีปัญหากับคนน่ะ ไพ่งัดข้อขึ้นมา มันจะทำให้เกิดปัญหา อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆเข้าไว้ ถ้าเราทำอะไรไม่ได้ก็ให้นิ่งเข้าไว้ นะ อย่าใจร้อน อย่าบุ่มบาม อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหา ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะก็จบแล้วนะสำหรับกองไพ่กองที่2นะคะ ขอฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม Channel RuneStone ฝากกดแชร์เป็นธรรมทานนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจอยากบูชาเครื่องรางบูชาหินนะคะ สามารถทัก inbox เพจ Facebook RuneStone ได้เลยนะ มีแปะลิงก์เพจไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ CJ และพี่เอิญก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้พวกเราลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ